ผมถึงเลือกซื้อ นิสสัน X-Trail 2.0 4WD คันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์รายละเอียดแบ่งปันกันออกไปนะครับว่า หลังจากใช้แล้วมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเจออะไรบ้างนะครับ เป็น 4 ข้อดีแล้วก็ 4 ข้อเสียนะครับ แล้วก็รถคันนี้ มีวิธีการดูรถมือ 2 ยังไงนะครับ ให้ได้ซื้อให้ได้ราคาที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ วิธีดูรถมือ 2 รุ่นนี้โดยเฉพาะเลย วันนี้ก็เดี๋ยวแชร์กันออกไป โดยขอบอกก่อนนะครับว่าคันนี้รถคันนี้ที่ผมได้มานะ เป็น นิสสัน X-Trail ปี 2015 จดทะเบียนปี 2016 นะครับ เป็น รุ่น 2.0V ขับเคลื่อน 4 ล้อ 7 ที่นั่งน้ำมันล้วน ข้อแรกเลยนะครับ ราคาเลยอย่างแรกนะครับ รถคันนี้ผมดูใน Google นะ อ้างอิงจาก Google นะครับ ราคาป้ายแดงเขา 1,392,000 นะครับ และคันนี้ผมได้มาในราคาประมาณ 300,000 บาทนะครับ แปลว่ารถเนี่ยผ่านไป 9 ปีนะครับ เอาเป็นว่าตีกลมๆว่า 9 ปี คือราคาเนี่ย มันหายไปกว่า 80% เลย ซึ่งผม happy ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันคุ้มค่า มันเป็นรถที่คุ้มค่านะครับ แล้วก็รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็เจ้าของเขาละเอียดมากนะครับ ก็คือเช็คศูนย์บริการเข้าที่นิสสันกรุงเทพนะครับ ตั้งแต่รถออกเนี่ยก็คือปี 2016 2017 18 19 ตึ๊ดๆจนถึงปัจจุบันเลยนะครับผม ตรงนี้แหละก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะ ประวัติรถนะครับ ที่ผมเลือกซื้อรถคันนี้มา ข้อ 2 นะครับ ด้วยตัวผมเนี่ยเป็นคนชอบท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับทำให้ต้องใช้รถ 4 wheel บ้างนะครับ อย่างเช่นเราไปอุทยานเงี้ยบางพื้นที่นะครับ รถเก๋งก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับ และนี่เลยนะครับทีเด็ดเลยก็คือมีการปรับโหมดได้ ผมสามารถไป 2WD ก็ได้ ผมจะไปโหมดออโต้ก็ได้ ผมจะไปโหมดล็อกก็ได้นะครับ ก็คือผมสามารถปรับ ได้ตามไลฟ์สไตล์ผมเลย แล้วก็ถ้าใครดูช่องผมอะผมก็จะเป็นพวกสายออฟโรดอยู่แล้วนะครับ รถแบบนี้ตอบโจทย์เพราะว่าค่ายอื่น ไม่มีโฟร์มือบิดแบบนี้ ด้วยตัวรถนะครับ เป็นรถ ที่ดูแลง่ายไม่ยากมากนะครับ แล้วก็อะไหล่เนี่ยยังมีขายตามขับ Facebook หรือ Lazada หรือ Shopee นะครับทำให้เราง่ายต่อการซ่อมบำรุงนะครับ และช่างไทยยังมี support เยอะแยะนะครับ แล้วก็ด้วยประวัติรถคันนี้นะ เจ้าของเก่าเขาเป็นผู้ชายเขาขายเพราะว่าเขาไปขี่รถไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัวผมยังไม่พร้อมที่จะไปขี่รถไฟฟ้านะครับผมก็เลย ได้สิ่งของสิ่งนี้มาจากเจ้าของเก่านะครับ ก็คือสมุดการบำรุงรักษาอะไรเงี้ยมีบอกหมดนะครับ ตั้งแต่วันออกรถหรืออะไรใด ๆนะครับ คือมีประวัติเรียบร้อยหมด เข้าเช็คเมื่อไหร่วันไหนทุก 6 เดือนหรือ 10,000 โล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกุญแจก็ครบ 2 ดอกด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมโอเคกับประวัติรถและ story รถนะครับที่เรารู้เนี่ยเราก็เลยมั่นใจนะครับ แล้วก็กล้าเลือกซื้อและก็กล้าขายต่อนะครับผม ข้อที่ 4 นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง MR20 นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าอู่นอกเนี่ยสามารถหาได้แบบรีวิวแน่น ๆ เลยนะครับ หาได้ตามขับเนาะเป็นเครื่องที่ดูแลง่ายนะครับ แล้วก็อะไหล่เนี่ยอย่างเช่นผมดูนะอะไหล่ช่วงล่างปีกนกเนี่ย Lazada Shopee หาซื้อได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายเนาะเดี๋ยวนี้การซื้อออนไลน์ก็คือกดสั่งซื้อจ่ายตังค์ อะไหล่มาส่งที่บ้านแล้ว ข้อเสียเลยนะครับ ข้อแรกนะที่ผมเจอนะครับ หลังจากใช้มานะ กล้องถอยหลังนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เนี่ยกล้องถอยหลังมันจะไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ว่าผมก็ทำความเข้าใจได้นะ เพราะว่ารถมัน 9 ปีแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปหาจอ Android นะครับ ที่มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆ แล้วก็อัปเดตกล้องถอยหลังมันซะหน่อย นะครับ มันก็จะดูชัดเจนใสแจ๋วขึ้น ข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้เนี่ยน่าเซ็งอยู่นะ เพราะว่าที่นั่งที่ 6 ถึง ที่นั่งกับที่ 6 กับที่ 7 อ่ะ มันค่อนข้างแคบนะ เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูผมสูง 170 หน่อยนึงนะ เนี่ย คือมันค่อนข้างแคบ แต่การแก้ไขปัญหาของเราก็คือ ถ้าสมมติมันมีปัญหาใช่ไหม เราก็ให้คนตัวเล็กๆกันนั่งนะครับ คนที่ อาจจะเป็นแบบลูกเราที่อายุน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมุติว่าเบาะอันเนี้ยมันพับกลายเป็นที่เก็บของอ่ะ โอเคนะครับ ลองดูนะ เนี่ย มันก็จะระนาบแนบไปแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่ารถมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย อันนี้ผมรับได้นะครับ อันนี้เป็นอาการประจำรุ่นของรถรุ่นนี้นะครับ ก็คือเวลาเราเบรกเนี่ยเบาะมันจะดังกึกนึง อันเนี้ยผมหาข้อมูลในคลับ Facebook กลุ่ม X-Trail แล้ว เป็นกันเกือบทุกคันนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อเสียอีกหนึ่งข้อนะครับ ที่ว่า พอเบรกปุ๊บมันดังกึกกึกกึกเนี่ย ข้อเสียอีกหนึ่งข้อนะครับ ก็คืออัตราการกินน้ำมันเนาะ อย่างคันเนี้ย ถ้าในเมืองอ่ะผมขับได้ประมาณ 8-9 โลลิตรนะครับ แล้วก็นอกเมืองเนี่ยประมาณ 11-13 ก็คือตรงกับ สมาชิกบางท่านในคลับนะครับ ที่ผมเข้าไปดูเนาะใน Facebook หรืออะไรประมาณเนี้ย ก็คือตรงกัน อยากให้มันทำได้ดีกว่านี้สักนิดนึง แต่ก็ผมก็ทำความเข้าใจนะ เพราะว่ารถอ่ะมันค่อนข้างมี body ที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ขับแล้วก็ได้ความสะดวกสบายนั่งเนี่ยแน่นตึบๆเลยนะครับ ช่วงล่างดีมาก ก็ต้อง ลดหย่อนกันไปในเรื่องนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเทคนิคที่แชร์กัน ว่าวิธีดูรถมือสองเนี่ย อันนี้เบื้องต้นเลยนะครับ เราจะดูจาก สมุด warranty การเช็คระยะของรถ ว่า 6 เดือน 10,000 โลเนี่ยมีการเข้าเช็คระยะหรือเปล่า อย่างคันนี้มีตลอดนะครับ ตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้น สิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ สามารถดูรถมือสองได้ง่ายๆเบื้องต้นก่อนวิธีแรก วิธีที่2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเชิงลึกขึ้นมานิดนึงละ เราก็จะเปิดฝากระโปรงนะครับ ดูห้องเครื่อง อันดับแรกเลยรถ X-Trail เนี่ย คันนี้เดิมแน่นอนนะครับ รถ X-Trail เนี่ยควรมี label ตรงนี้ เป็นสติกเกอร์ตรงนี้ก็เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะ โอเค ก็ควรจะมีนะครับ รถที่ไม่เคยมีการเกิดอุบัติเหตุใดๆนะครับ ควรจะมีตรงนี้ แล้วก็ label คานนะครับ ก็ควรจะมีตัว R ตรงนี้ รูพวกนี้ก็ควรจะกลมนะ รูพวกนี้ก็ควรจะกลม แล้วก็เพจรถจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพจรถ แล้วก็บนฝากระโปรง นะครับ บนฝากระโปรงก็จะมี สติกเกอร์ ตำแหน่งน้ำมันเกียร์ NS3 นะครับ รถคันนี้ก็ควรใช้น้ำมันเกียร์ประเภทนี้เท่านั้นนะ เป็นของนิสสันแท้นะครับ สติกเกอร์แอร์ มอกนะครับ แล้วก็น็อตฝากระโปรง เราก็จะไปดูกันนะครับ อันนี้คือตัวอย่างน็อตที่ไม่ขยับ ลองเอามือลูบดูนะ ถ้าลูบแล้วมัน ไม่ได้มีสากๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอเครับได้ อีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งนะครับ เราก็จะดู ตามซอกพวกเนี้ย กล้องลองเข้ามาใกล้ๆ นะครับ ก็จะต้องมีน็อตฝา แบบนี้ด้านหลังก็จะดูคล้ายๆ ข้างหน้านะ แล้วก็ตามซอกพวกนี้ก็จะต้องมีรายละเอียดเม็ดอาร์คเนี่ยตามสันพวกนี้ก็คือรถไม่เคยมีการโดนชนท้ายมา
วันหลังอ่ะอย่าปล่อยให้เขาสมัครอะไรนะ
ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายก็จะเหมือนฝั่งขวานะครับ แล้วต่อไปเราจะเอาฝาท้ายลง พอเอาฝาท้ายลงปุ๊บเราก็จะฟังเสียงการปิดของฝาท้ายนะ มันจะต้องกรึบแบบนิ่มๆประมาณนี้ แล้วก็กรก็จะดูดลงไปด้วย แล้วเราก็ดูว่าฝาท้ายซ้ายกับขวามันเสมอกันไหม พวกร่องไฟ ซ้ายกับขวา แล้วก็อีกที่หนึ่ง ตรงนี้ เสาประตูก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ คันนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อจ้าจ้าได้เลยนะ ขายในราคา 298,000 บาท รถปี 2015 จดทะเบียนปี 2016 นะครับ นิสสัน X-Trail 2.0 V ขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็ทักบ้านเขียวกันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้ตรงนี้นะ แล้วก็ ช่องทางการติดต่อ วันนี้ไปละครับ สวัสดีครับ